พอเข้าห้องสอบไปแล้วเนี่ยเหมือนแบบว่า เราพยายามจะโฟกัสให้ได้ครับ แล้วก็เน้นความไวเลยครับ A-Level อังกฤษครับได้ 77.5 สวัสดีครับ พี่ชื่อวรการศรีภูมิ ชื่อเล่นชื่อนิว จบมาจากโรงเรียนเทพศิรินทร์ร่มเกล้านะครับ คณะที่สอบติดก็จะเป็นพาณิชยศาสตร์และการบัญชีมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับ ก็เป็นคนที่ค่อนข้างสนใจเรื่องธุรกิจมาตั้งแต่เด็กๆแล้วครับ ก็เลยอยากที่จะรู้เข้าไปเรียนเกี่ยวกับเบื้องหลังของการทำงานทางธุรกิจของบริษัทต่างๆอะไรอย่างเงี้ยครับว่าเบื้องหลังทำงานกันยังไง พยายามแบบว่าเวลาอ่านหนังสือหนักๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ถ้าเกิดว่าอ่านหนักมากแล้วเครียดก็อย่ากดดันตัวเองมากเกินไปหาอะไรพักผ่อนบ้างครับเช่นฟังเพลงเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วค่อยกลับมาอ่านอีกทีก็ได้ครับ สำคัญครับเพราะว่าที่โรงเรียนบางทีเนื้อหาอาจจะยังไม่เพียงพออะไรอย่างเงี้ยครับก็มาเรียนพิเศษให้พื้นฐานแน่นขึ้นแล้วก็ยังได้ความรู้รอบตัวเพิ่มด้วยครับ เพราะว่าที่นี่ดูเป็นสถาบันที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็ราคาคอร์สเรียนก็ค่อนข้างคุ้มด้วย ตัวผมเรียน TGAT Champion แล้วก็ A-Level Champion คณิตศาสตร์ 1 2 แล้วก็อังกฤษครับ ชอบเทคนิคของครูพี่นายนะครับที่สอนคณิตศาสตร์ 2 เขาเป็นคนที่สอนไม่เครียดครับแล้วก็มีเทคนิคการจำอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าสนุกดีครับเวลาเรียน ผมเรียนTGAT 3กับครูพี่กอฟฟี่แล้วรู้สึกสนุกมากครับแบบว่ามีวิธีการสอนที่ลื่นไหลมากไม่เครียดเลยแล้วก็ทำข้อสอบออกมาได้ดีด้วยครับ ถือว่าเป็นไปตามที่คาดหวังนะครับแล้วก็มีที่เกินคาดหวังมาด้วยวิชา A-Level อังกฤษครับได้ 77.5 ถือว่าเป็นไปตามที่คาดหวังนะครับแล้วก็มีที่เกินคาดหวังมาด้วย ค่อนข้างตื่นเต้นมากเลยครับแต่ว่าพอเข้าห้องสอบไปแล้วเนี่ยเหมือนแบบว่า เราพยายามจะโฟกัสให้ได้ครับแล้วก็เน้นความไวเลยครับแบบว่าจะไม่ช้าอันไหนทำไม่ได้ก็ข้ามอย่างเงี้ยครับ ข้อสอบก็ค่อนข้างตรงแล้วก็ครบ แบบว่าเหมือนข้อสอบจริงเลยแล้วก็พอทำเสร็จเนี่ยก็จะประเมินผลออกมาให้เราตรงนั้นเลยว่าเราควรแก้ตรงไหนจุดไหนที่เป็นจุดอ่อนของเราอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับอยากให้รีบเตรียมตัวไวๆแล้วก็เวลาอ่านหนังสือหรือว่าอะไรอย่างนี้ก็อย่าไปเครียดมากครับพยายามผ่อนคลายเยอะๆแล้วก็เวลาทำข้อสอบจำลองเนี่ยหรือว่าทำข้อสอบเองที่บ้านก็พยายามจับเวลาบ่อยๆเพราะว่าเรื่องที่สำคัญเนี่ยเป็นเรื่องเวลาครับ เพราะว่านี่ก็เคยผิดพลาดมาแล้วก็อยากให้แบบทุกคนลองจับเวลาเยอะๆจะได้ทำข้อสอบทันครับขอให้น้องๆเด็ก69ทุกคนสอบติดมหาวิทยาลัยที่หวังกันทุกคนนะครับ บ๊ายบาย
Megastudy.